เอ้ามันถ่ายอีกแล้วอ่ะ
อ่ะก็มัน
เออตั้งกล้องไว้มันถ่ายเฉยเลยอ่ะ
เราก็ตั้งกล้องไว้เนาะ
อัตโนมัติ
เออ
ตั้งเวลาไว้เปล่า
ไม่ได้ตั้งนะ
อัตโนมัติ
แล้วเอาผู้หญิงเอานานไหมนี่
มันต้องมีหลายท่าแล้วกว่าจะครบ108ท่าแหละ
มันนานไหมล่ะเอาจริงๆถาม
มันก็ต้อง
ไม่นานหรอกน้ำกำลัง
จริงๆ
มัน
นกกระจอกกำลังกินน้ำ
เอามาเอาจน
ประมาณกี่นาทีเอาเฉลี่ย
มันก็ต้องเอาจนแบบว่า
ไม่นานจะหลายที
เอาจนติดอ่ะ
ติดเอาจนติด
มันก็เหมือนกินข้าวแหละ
เสร็จแล้วแต่นั่นไง
เอา
พูดเรื่องอะไรกัน
ไม่อาทีหนึ่งเนี่ยเอานานไหมสรุปสั้นๆเออ
ต้องกินทุกวันเหรอ ทีนึงนะ ทีนึงไม่นานแล้วทีนึง
เห็นบุหรี่นี่ตะกี้ประมาณกี่นาทีอ่ะ
ต้องเอานู่นเอาเรียกคนมาสัมผัสแล้วก็ทดสอบดูก่อนแล้ว
โอ้ยโอ้ยไม่บอกความลับกันนี่
แต่ก็จะจับเวลาเพราะว่าไม่ค่อยได้จับเวลานะ
เอาเฉลี่ยประมาณ5 นาที10 นาทีประมาณนี้
ไม่ค่อยได้จับเวลา
5 นาที10 นาทีถึงเบ้า
โอ้ยน้อยไป10 นาที
30 นาทีเลยเหรอมันนานนะ
30 นาทีต่อยกไป
โอ้ตาย30 นาทีมันนานนะครับ30 นาทีนี่